ังโก้น่าจะมาคู่กับอ่าแครี่น่าจะใช่ผมกลัวอย่างเดียวกลัวฝั่งโน้นกลัวปากิโต้ที่มันเล่นเป็นนะถ้ามาเล่นเป็นนี่คือแบบผมอาจจะตายได้ง่ายๆเลย seconds, เล่นแบบสเต็ปโฮอลอ่ะใช้ฟิกเกอร์แล้วก็ใช้สกิลอะ่ะพุ่งมาทีเดียวตายเลยสบ,สบ,ส,บ,ส,บสบตายเลย <S <S 1> <S 1> งานโดนแล้วหนึ่ง สกิลหต่อต่อตอนี้เราก็แพ้ได้แล้วนะบอกไว้ก่อนเราอยู่หลังป้อมนีกวาทำไมซัพพอร์ตมันไปข้างบนวะ <10 S 1> มาซะกูข้างล่างดิ โจมตีอะไรอยู่กันสองตัวเนะี่ะเอา,อาพิกพิกฝีด้านพิกฝีด้านตายสิครับ <c oughs> พิกกลับด้านก็ตายสิยังไม่ได้อันตีนะถ้ามีอันตีนี่ผมตายแล้วนะตรงเนี้ยเ <c oughs> <c oughs> เรียบร้อยขึ้น่องบ่างบินขึ้น่องบินขึ้นเนข้นเ่อนอันตีดีครับินขึ้นไปบนเคองบินข้นไป่องนขึ้นไปองบิไป่องข้นไ่องบินเคร่องข้นองบ่อ,อ,อ,อมมง,งเครเออ 賢くなれるように頑張ってね女の子だからってバカにしてたら痛い目見るよ、はあ、学者の城で訓練してみない โอ,โอ้โหพิกกี้ด้านอีกเตายชนะโทษทีอ,อลิอรูกาไม่ลงมาช่วยล่างเลยมึงเวอกแปดแล้วมึงฆ่าได้เร็วอ,อย่างเนี้ยโอ้โหไม่คิดจะมาไล่ฆ่าเลยเหรอเอาหน่อยดิเพื่อนความเร็วเยอะแยะเรา

これが学者の城の真の力よ女の子だからってバカにしてたら痛い目見るよ当たれ เออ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 อออหลกแหลกมีแหลเโอ้โหเนี่ยทีคือแบบโดนคอมโบทีเดียวตายเลยนะปกิโต้ละโอกาสเอาดิ เราให้มันหนีก่อนเหรอแล้วลค่อยค่อยค่อยใช้สกิลอ่ะคืออะไรวะงงมากเลยเออนั่นแหละไอตัวหน้าลำคาญพี่ไปเคลียร์เลนข้างบนให้น้องไอตัวเวทนีสจัดมันก่อนเลย่รีฮโ方法はつじゃない ววเว้ยปากิโตปากิโตมาโอ้ยเนี่ยแรงโคตรเลยอะผมถึงได้แบนไงถ้าหลุดก็คือจบเลยนะปากิโตเนี่ยตัวบ,งบางๆนี่จบเลยนะดูอัลลูกาดจะสวยไหมเอาดิเอาดิเอเอ,เอ,เอหมดสกิลแล้ว 調子に乗りすぎちゃったかな銃はね悪いやつに向けたら正義になるの<っ>私はもっとたくさんのことを知ってもっと強くなったアスンスアスンスアリリー

悪いやつに向けたら正義になるの。กข์แต่ละสิทธิโอ้ยไม่ทันเลยว่ะโอ้โหดูมันลุมพี่มันกลัวแล้วมันเริ่มกลัวแล้วเอาให้ตายแน่หลอดอะเออ 目標お母さん、はこのツのためにしてみた。おい、まねかれね。じようなことは、起こせない。

โอยอะไรเนี่ยา้ยอะไรเนี่ยอะไรเน,นี่ยมันแหลกอะไรเนี่ยเนี่ยเป็นอะไรเนี่ย う母さんはこの街のために帰省になったもう同じようなことは起こさせない私はもっとたくさんのことを知ってもっと強くなったこれは学者の城で作られたのお母さんは女の子だからってバカにしてたら痛い目に見るよ 目標確認ここれれが正義の鉄水よよで終わりおおおいおいおい学者の城は科学でみんなの未来を明るくしてくれる。 私くら、カシコとナレルヨニカンバテネさがったり、マリーマリー、ね、正義になるの

ดูมันไปอย่างนั้นแล้ะเพื่อนยังไม่ครบเลยมึงจะไปทำไม่หรอหอยดิเนี่ยเนี่ยเห็นไหมตัวข้างหลังก็โดนล้วงอ่ะโหเลยนี่ยเห็นไหมรวมตัวแต่มึงไปอยู่ตรงนั้นคนเดียววะ เนี่ยได้ลูกาดมันดูมันทำดิโ,โเคตรโง่เลยแล้วก็กดยอมแพ้เพื่อรวมตัวก็รอเพื่อนรอทีมก่อนดีบบนก,ก็อาจจะการจะเอาแบบจบเลยเหรอก็จะอาจจะการจะเอาแบบจบเลยเหรอ

ไปก็ไปไปก็ตายไม่รู้จะพูดสัญหาทำไหนมาพูดมาแล้วเนี่ยจะไปก็ไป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 ปอมแตกแล้วเนะี่ถอยดิถอยดิถอยดิไซเบอร์จะเกิดแล้ว

女の子だからってバカにしてたら痛い目見るよ学者のの真の力よえまだ動だったの、まね、輝く星が道を照らしてるよ目標確認 เออรู้เร็วเห็นอยู่เนียต้นโคตรไอรวมตัวกันแบบโง่ๆง่อือใช่ครั้งแรกเลย <laughs> นี่ถ้าไม่ดัเน,นเลนเคลนเมื่อกี้นะพี่ว่าป้อมแตกแน่เลยเนี่ยดูอลูการ์อะอันดับสิบเก้าของบรเทนะอลูกาตรตอะตลกว่ะตายบ่อยกดไปเลยทักษะต่ำาือได้ไมมนได้ยังไงต่วนส่วนซัพพอร์ตอะซัพพอร์ตดีแล้วนานา,นาก็เล่นดีแล้วอลูการแบบรอให้เหลดเกมหรือย,อยังไงวะ